แล้วเราเนี่ยนะยังไงก็ตายแน่ <laughs> ยังไงก็ตายแน่ มันเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆคำว่าตายแน่ตายแน่เนี่ยมันไม่ใช่ของไกลตัว มันไม่ใช่คำที่พูดแล้วทำให้หดหู่ใจ แต่ว่ามันเป็นความจริงที่ว่าเราพิจารณาบ่อยๆ เราจะได้ไม่ประมาท เราจะได้ไม่หลงระเริง มัวเมากับการใช้ชีวิตกับการทำงาน เพราะถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องตายแน่ๆ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะเป็นเรื่องรองทันที แต่ถ้าโยมไม่ใส่ใจโยมรู้สึกว่าฉันยังไม่ตายแน่ๆ ฉันยังไม่ตายแน่ๆเนี่ยนะ เออ เราจะไปทำอย่างอื่น เราจะไม่ทำบุญ เราจะให้ทั้งวันหมดไปกับเรื่องที่มันเป็นเปลือกเป็นกระพี้อ่ะ มันไม่ได้เป็นแก่นจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคำว่าตายแน่ตายแน่เนี่ยมันไม่น่ากลัวเลย แต่มันเป็นความจริงที่เราต้องเตือนตัวเองนะว่าวันนี้เราโชคดีที่ว่าลืมตาตื่นขึ้นมา แต่ไม่แน่นะวันนี้สายบ่ายค่ำอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ มันตายแน่ๆนะ อย่าประมาท แล้วไม่ใช่ว่าหดหู่ใจ แปลเปลี่ยนจากความหดหู่เป็นกำลังใจว่าฉันจะทำบุญให้เต็มที่ ฉันจะสร้างความดีอย่างยิ่งยวด นี่แหละคิดอย่างผู้มีปัญญา คิดอย่างบัณฑิตนักปราชญ์ เปลี่ยนเรื่องร้ายๆที่คนทั่วไปเขามองกันเป็นแรงบันดาลใจ เป็นความดีที่เราต้องยิ่งขวนขวายทำเพิ่ม